สวัสดีครับ ผมคุโรโซระอนิเมะโว Demon Slayer Hashira Training นะดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเสาหลักนะครับก็เป็นอนิเมะที่เอาส่วนของการสั่งสอนของเสาหลักมาทำเป็นอนิเมะซีซั่นเลยนะครับไปนัวจะเป็นแค่แบบตอนเสริมมันนี้ในมันหนามันสั้นมากนะอนิเมะคือเอามาขยายยืดมาส่วนคือแบบเป็น original เลยก็ว่าได้ ก็เป็นอนิเมะที่หลายคนรู้จักกันอยู่แล้วแปด อี พี เนี่ยดูไปเป็นซีซั่นที่ drop ที่สุดนะไอ้ drop ของผมนี่ไม่ถึงเรื่องในส่วนของเนื้อเรื่องหรือว่าความสนุกของเราเพราะถ้าเกิดระหว่างฝึกกับเอาไปสู้อะส่วนตัวผมกับเลือกสู้อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ชอบฝึกนะแต่แค่ว่าความสเกลอะเลยเป็นภาพที่ผมชอบน้อยสุดนะหน้าภาพคือแบบที่สุดในโลกอนิเมะแล้วตั้งแต่ผมเคยดูมา ผมดูอนิเมะมาหลายเรื่องอะ ทะลุร้อยทะลุ กี่เรื่องแบบนับไปถ้วนอะเป็นอนิเมะที่แบบภาพสวยสุดแล้ว คือมันหนักภาพมันไม่ได้สวยขนาดนี้นะผมเคยอ่านจบแล้ว แต่ว่าอนิเมะมาทำให้ภาพมันแบบทำให้เรื่องดีขึ้นโดยก็จะฝึกกับสลัดเนี่ยไปเรื่อยทีละตอนบางตอนก็รู้สึกว่ายาวไปบางตอนก็รู้สึกว่าโอ้การดีโอเค อย่างตอนช่วงของมิสซิริพวกเนี้ยอ่ะก็ยังแบบโอเคนะตอนมิสซิริโอบาไนเนี่ยแล้วมีฉากที่มาค่อนข้าง create อยู่เหมือนกันฉากสู้กับโอบาไนเนี่ยเดี๋ยวแบบมีแบบการภาพในจินตนาการไปสู้ในอีสานที่เออผมว่าเออนี่ create ดีแบบว่าความโดยรวมผมว่ามันก็ไม่ได้แบบเท่าซีซั่นก่อนนะความสนุกโปรบี part ก็คือปราสาทและขอบเขตตอนนี้ก็ประกาศเป็น The Movie แล้วสาม part ดูกันให้หนำใจเลยในโรงนั่นแล้วตอนนี้ไทยก็ได้ได้ลิขสิทธิ์เข้าฉายโรงแล้วอะเหลือแค่วันฉายปรอให้ญี่ปุ่นทำเสร็จก่อนเป็นหนังภาพนี่มาดีจริงนะ ufotable เนี่ยหนังภาพทำให้ดีจริงยิ่งชัดตอนสุดท้ายนี้แบบอือโอ้ยอยากดูเร็วๆเหมือนกันดูวิเออแล้วฉาก create ก็จะมีพวกฉากของของบูซันพวกเนี้ยโอ้โหอันนี้แบบเท่มากเลยว่าเสียไปนาทีนู้นนาทีนี้เพราะโปรตัวละครตัวเดียวจากมันนาที่มีไม่กี่หน้าเออนี่ก็ create ดีเหมือนกันส่วนโปรอะผมให้คะแนนอยู่ที่สำหรับซีซั่นนี้นะย้ำว่าซีซั่นนี้ เจ็ดจุดห้าเป็นสิบคะแนนนะเนื่องนำภาพเออผมให้สิบเยอะแหละถ้าเกิดนำภาพแค่อย่างเดียวนะแต่ว่าโดยรวมอะผมว่าเนื้อเรื่องความสนุกอะมันไปเท่าสามซีซั่นก่อนกับไอ้ part รถไฟด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบแค่การฝึกอะแต่ผมอยากดู part จบมากเลยสาม part ก็รอดูต่อไปว่าจะมาวันไหนอะวันฉายใครดูมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์คุยได้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับซีซั่นนี้ครับถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนผมเป็นกำลังใจผมสามารถกดข้ามไปคลิปนี้ได้จะมีลิงก์ให้กดอะสามารถโอนไปค่าขนมได้เป็นกำลังใจผมได้ซึ่งวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้าชอบเรื่องกด subscribe และกดไลค์ด้วยครับ